คุณผู้ชมคะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคือต้องบอกว่าทำมาหากินมันก็ยากพอตัวอยู่แล้วหลายๆคนลำบากกันอยู่แล้วแต่มาเจอคนหลอกลวงเข้าไปอีกนี่มันช้ำหนักจริงๆค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่สมรักคำสิงห์นะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
คือพี่สมรักเนี่ยเขาถึงขั้นขึ้นโรงพักเลยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าโดนโกงลอตเตอรี่ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮอันนี้เรื่องใหญ่นะ
ใช่แถมตัวเองเนี่ยต้องควักเงินสำรองช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อนเป็นล้านๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คือที่มาของเรื่องเนี่ยพี่สมรักเขามาขอความช่วยเหลือทนาย รณรงค์แก้วเพชรบอกว่าถูกหลอกให้โอนเงินให้กับยี่ปั๊วลอตเตอรี่รายใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อ้างว่ามีลอตเตอรี่ในโควต้าสามารถนำไปจำหน่ายทำกำไรได้นะ
อืม
จริงๆตัวพี่สมรักเองก็ไม่ได้รู้เรื่องการซื้อขายอะไรแบบนี้เลยนะคะแต่พอดีชาวบ้านเนี่ยเขามาติดต่อพี่สมรักอีกทีนึง
ค่ะ
คืออยากให้พี่สมรักเนี่ยไปเป็นตัวกลาง
อ๋อ
ติดต่อกับยี่ปั๊วคนนี้
เออ
โดยชาวบ้านเนี่ยก็จะโอนเงินให้พี่สมรักพี่สมรักเองก็จะโอนเงินเนี่ยไปซื้อกับยี่ปั๊วรายใหญ่รายเนี้ย
ค่ะ คือประมาณว่าถ้าเป็นคนรู้จักพี่สมรักมีชื่อเสียงเขาไม่โกงหรอก
ใช่ค่ะ
เออ
งวดแรกที่โอนเงินไปก็ได้ลอตเตอรี่ครบค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่พองวดที่2ปุ๊บโดนเลยค่ะโอนเงินไปประมาณ 50-60 ล้านบาท
อุ๊ย
แต่ได้ลอตเตอรี่มาประมาณ40ล้านบาท
เงินเยอะมาก
แล้วหายไปไหน 20 ล้านอ่ะ
เท่านั้น ใช่หลายคนถามว่าเอ้ยหายไปไหน20ล้าน
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามีการทยอยโอนคืนมาบ้างบางทีก็ล้านหนึ่ง
อ๋อ
เออ
บางทีก็ 50,000 อุ้ยทำไมมัน
เออ
เดี๋ยว
น้อยจัง
หายไป 20คืนมา 50,000เนี่ยนะ
บางทีก็ 100,000
เฮ้ยแล้วเขาเอาเงินไปไหนหมดอะ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือหลังๆเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเลย
ค่ะ
ตัวพี่สมรักเองเนี่ยต้องควักเงินส่วนตัวสำรองจ่ายให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนไปเกือบ2ล้าน
โอ
แล้วตัวพี่สมรักเองต้องไปยืมลูกมาอีก
้ น้องเบสอะนะเออ
1,300,000 บาท รวมทั้งหมดก็คือ3,300,000 บาทคือมันเยอะนะ
เข้าเนื้อตัวเองไปอีก
ใช่ค่ะทวงกี่ครั้งกี่ครั้งคู่กรณีก็บ่ายเบี่ยงไปมาจนต้องไปแจ้งความนี่แหละค่ะเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านมาขอร้องให้ผมเป็นตัวแทนให้นะครับก็ชาวบ้านก็โอนตังเข้าบัญชีผมแล้วก็ให้ผมโอนต่อไปอีกเป็นตัวแทนอ่ะ
ก็พาคุณสมรักษ์ คำสิงห์มาแจ้งความครับเรื่องของข้อหาฉ้อโกงเกี่ยวกับกรณีการซื้อขายลอตเตอรี่มูลค่า50กว่าล้านครับเราได้ของไม่ครบได้ของไม่จริงก็คือมีการโอนจองล่วงหน้า 100% 1 งวด แล้วก็โดนชิ่งแล้วต้องฝากเตือนทุกคนว่าถ้าเกิดใครจะมาขายลอตเตอรี่ราคาถูกแต่ต้องจองล่วงหน้าอย่าซื้อ เงินมาของไปจะได้ไม่ถูกโกงไม่งั้นแล้วเนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยมีวิธีในการหลบเลี่ยง แบบเราเอาผิดเขาไม่ได้เลยก็มี
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าระหว่างที่พี่สมรักเนี่ยกำลังเปิดเผยข้อมูลให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
ค่ะ เออ ค่ะ
ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยโทรเข้ามาค่ะ
โอ้โห
ขอให้พี่สมรักอย่าเพิ่งแจ้งความ
อืม
เดี๋ยวจะโอนเงินเพิ่มให้อีก 50,000 บาทเดี๋ยวนะได้ข่าวว่าติดเขา20ล้านจะโอนให้อีก
ไม่ ใช่
50,000 บาท
โอ้โฮ
คืออะไร
เมื่อไหร่จะหมดอ่ะ <chuckles> โอนทีละ50,000
ไม่คุ้มหรอกเออ ค่ะ
แต่พี่สมรักเขาบอกนะคะว่าไม่
ค่ะ
อืม
รับแล้วปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วและขอให้ชดใช้ในส่วนที่ติดค้าง
ค่ะ อืม
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่โทรมาบอกอะไรแบบนี้
ค่ะ
ค่ะเออนะต้องระวังนะคะคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โฮจะซื้อลอตเตอรี่ต้องเช็กที่มาด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องมีกรณีแบบนี้ให้เห็นในหลายๆครั้งนะคะ
อืม ใช่ เยอะมากอืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าพี่สมรักก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะ
ใช
ค่ะ
่
เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ
อืม